ท่านที่เคารพทั้งหลายครับเมื่อวานโหย <laughs> ใคร มึงว่าใครไอ้หมูไอ้หมูมึงว่าใครมึงแหละตัวดีตัวแสบไอ้แก่บ้างไอ้ กันเยอะเลยล่ะครับ ใครต่ำใครถอยใครถถุนไอ้หมูมึงบอกให้ชัดๆโอ้มึงให้กูบอกอีกเหรอ ว่าเป็นประยุทธ์จันทร์โอชามึงยังให้กูบอกอีกเลยไอ้บ้า <laughs> มันถามผมว่าด่าไม่ใช่ถามนะแล้วมึงดีมาจากไหน ก็มึงดีจริงมึงไปเป็นนายกสิวายหมูเอ้าจริงๆพี่น้องที่เคารพ ไอ้ตู่มันเป็นนายกได้เนี่ย <laughs> ผมก็เป็นได้เป็นดีกว่าด้วยไอ้บ้า มึงบ้าไปแล้วมึงโรคจิตนี่ว่า กูดูมึงโรคจิตนะเนี่ย <laughs> แล้วมึงมาดูทำบ้าอะไรไอ้บ้าเฮ้ยไอ้หายใจทางผิวหนัง ตั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วครับตั้งตัวผู้ตัวเมียเลย มันโอ้คันเนคนากนังอะไรกันมากันเยอะแยะ นามสกุลเสียดายนะครับนามสกุลสุขใสของคุณไขแสงสุขใสเนี่ย บางคนนะครับ ก็ <laughs> ยังอยู่ ไอ้ เป็นขี้ข้า <laughs> ติดสอยห้อยตาม ไอ้พวกสลิมยังอยู่เยอะมันประสาทกิน ผมเสียดายดวงวิญญาณคุณไขแสงสุขใสจริงๆผมรู้จักกันดีนะครับ <laughs> ญาติที่โกโหติกาคุณไขแสงเนี่ย หลายคนยังเลอะเทอะอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรแล้วครับ <laughs> ก็ว่ากันไปเพราะคนดีๆในสุขใสนี่มีเยอะมากๆพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ผมนี่ได้เห็นก็ไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรแหละครับเพราะว่าหลายคนที่ผมว่าไปพวกนามตระกูลมะลิทองเวลานี้เป็นยังไงล่ะครับ <laughs> หัวซุกหัวซุน ตำรวจเขาเลี้ยงไข้ไว้ครับ ต่อไปมึงก็ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรไม่ได้จะไปส่งลูกหน้าโรงเรียนตำรวจมันก็เฝ้าจ้องกดดันอยู่นั่นเลยละครับ มึงตายยังเกียรติ <laughs> ไอ้มะลิทอง <laughs> จำกูไว้ นี่แหละครับผมไม่ถอนครับไม่ถอนไม่ถอนฟ้องให้ตำรวจก็กดดันไว้อย่างนั้นแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ตัวรีบ จะมาขอโทษ bye bye ไม่มีแล้วครับเวลามึงด่าเขาด่าใครโอ้จาบจ้วงถึงสถาบันไปนู่น พี่น้องที่เคารพ ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเวลานี้ รัชกาลล้นเกล้าที่10พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละครับ ท่าน ไม่ได้อยู่เฉยเลยนะครับเวลานี้ ที่ว่าเงียบๆเพราะว่าท่านเป็นพระองค์ท่านเป็น ในลักษณะท่านไม่ประชาสัมพันธ์งานนะว่าง่ายๆไม่ต้องให้คนมาเที่ยวต่อแถวเข้าคิวรอบริจาค คนนั้นล้านคนนี้2 ล้านบริษัทนั้นว่าท่านไม่ต้องการภาพแบบนั้นแล้วก็ ไม่มีแทบไม่เห็นแล้วว่าไงเวลานี้พี่น้องครับคนกรุงเทพนะครับแล้วก็ทั้งประเทศต่อไปนี่เราจะมีสวนใหญ่กลางเมืองเลยครับกลางประเทศไทยเลยครับ ด้วยพระบารมีของ รัชกาลที่10นี่แหละครับ ไม่มีใครคิดใครอ่านว่าสนามม้านางเลิ้งสวนสัตว์ดุสิตต่อไปเนี่ยจะเป็นปอดใหญ่ของกรุงเทพเนื้อที่ใหญ่โตกว้างขวาง โอ้โหต่อไปแถวนั้นเขียวขจีครับพี่น้อง ผมนี่รู้สึกภูมิใจ ได้ เนี่ยแหละครับด่ากันไปด้วยครับด่า รัชกาลที่10ด่าสถาบันด่าก็ว่าไปท่านมีเมตตาทำงานอย่างเดียวนู่น เขื่อน2 เขื่อน ที่จะเจาะน้ำส่งน้ำทะลุกันมาเนี่ยนะครับ จากอำเภอเขาเรียกแถวนั้นแม่แตงมั้งแม่ริมนะแถวนั้นนะครับมาสู่ดอยสะเก็ดเขาเรียกเขื่อนแม่งัดมาถึงเขื่อนแม่กวงระยะทาง50เกือบ60กิโลนะครับตอนนี้คืบหน้าเยอะมากและปีนี้คิดว่า ต้นปี65น่ะน้ำ จากเขื่อนแม่งัดจะไหลลงมาสู่เขื่อนแม่กวง เป็นท่ออุโมงค์ยักษ์ โอ้โหใหญ่โตมโหฬารแล้วครับส่งน้ำผันน้ำต่อไปคนจังหวัดแถวเชียงใหม่ตรงนั้นนะครับลำปางลำพูนน้ำจะไม่ขาดเพราะว่าละแวกนั้นกำลัง พัฒนาหมู่บ้านเยอะ นี่แหละครับ พระองค์ท่าน ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ <laughs> ที่คนเขาด่าว่ากล่าวคอดแค่กันระวังให้ดีกันนะครับไอ้ คนที่ จะส่งเมสเสจมาเดี๋ยวด่าเจ้าระวังให้ดีนะครับตำรวจก็จ้องอยู่ก็รวบรวมอยู่ใครที่มี ก็เรียกว่า ทัศนคติอันตรายต่อสถาบันผมให้หมดแล้วครับผมเอาชื่อให้หมดเลยผมไม่สนใจ ผมเป็นคนหนึ่งผมเป็นคนรักสถาบันผมไม่จาบจ้วง แต่เห็นด้วยครับที่จะให้มีการปฏิรูป แต่ไม่เห็นด้วยครับที่จะให้มีการล้ม คิดเอาเองนะครับ แต่หลายคนเข้าใจแล้วครับลมกับปฏิรูปต่างกัน แต่เชื่อเถอะครับพระองค์ท่านมีพระเมตตาสูงส่งพี่น้องที่เคารพครับผมเห็นและตกใจ กิจกรรมกิจการใหญ่โตในขณะที่นักการเมือง พวกบริหารประเทศอยู่ ทำสวนทางกับในหลวงนะครับในหลวงพยายามที่จะพลิกพื้นประเทศชาติ น้ำป่าให้มันเขียวขจีอย่างกรุงเทพก็จะมีปอดใหญ่เนื้อที่ จำนวนมหาศาลอยู่กลางเมืองจากสนามม้านางเลิ้งสวนสัตว์ดุสิตจะเป็นก็เหมือนกับเซ็นทรัลพาร์คในอเมริกายังไงอย่างนั้นแหละครับต่อไปนี่นะแล้วก็น้ำก็โห แถวเชียงใหม่ลำพูนลำปางจะไม่ค่อยขาดน้ำต่อไปในอนาคตข้างหน้าแต่ว่ารัฐบาลไทยไปสู่เอียสมยอมอยู่กับพ่อค้าคหบดีนายทุนต่างชาติยอม ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกับคดีความเรื่องเหมืองทองอัคราบ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างเรื่องฮอบเวลบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่าฟ้องประเทศไทยเลยประเทศไทยเสียหายเขาว่ากันว่าเตรียมจะยกที่ยกทางเป็นที่ดินให้ นายทุนต่างชาติเท้าต่างแดนมาทำธุรกิจลงทุนไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมคนไทยจะเป็นจะตายตายโหงตายหาก็ช่างมัน ขอให้กูได้สมประโยชน์สนอง พระเดชพระคุณเจ้าสัว ทั้งหลายทั้งปวงเป็นพอเป็นล้านล้านเลยครับ ล้านไร่นะครับไม่ใช่น้อยๆแล้วล้านไร่นะครับพี่น้องครับที่ผมพูดไปพวกคนหัวเราะแฮ่แฮ่ไอ้หมูแฮ่ ว่าไปเลยครับเชียร์กันจังเชียร์กันด่ากันจังเงียบไปหมดเลยพวกมึงอะ ยุแยงแทแกงด้วยคนนั้นออกไปนู่นพวกมึงอยู่หน้าจอโทรทัศน์นักรบมือถือ อยู่แต่ในหน้าบ้านไม่เคยออกมาเลยครับแต่ด่าคนดังไอ้บ้า สะทุนจริงๆแต่ถึงมาอีกแล้วครับ พูดไปมันก็ไม่ฟัง มันเป็นโรคประสาทนะครับมันรู้มันฟังไม่ได้มันก็แอบมาฟังมาด่าขอไม่ให้มันสะใจของมัน สำเร็จความใคร่ สำเร็จความใคร่ตั้งปากตั้งมืออะไรก็ว่ามึงไปผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้เคืองอะไรแล้วครับ แต่สิ่งละอันพันละน้อยที่ผมบอกไปเนี่ย หลายคนก็จาบจ้วงด่าทอพระมหากษัตริย์ หลายคนก็ ทำอะไรไม่ค่อยคำนึงถึงเหตุ ที่จะเกิดขึ้นในภายข้างหน้า จะรู้เท่าไม่รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าตั้งจงใจทั้งที่รู้อยู่แล้ว บางทีบางคราวก็เกินเลยก็ไม่ได้ว่าอะไรกันดีนะครับเพราะว่า เราจะไปเจ็บแค้นแทนในหลวงท่านมากก็ไม่ได้เพราะในหลวงท่านมีวิจารณญาณพี่น้องครับผมบอกแล้วไงว่า คนขับเรือบินนะครับ ฉลาด คนขับเรือบินเป็นอัจฉริยะทั้งนั้นแหละครับ และที่สำคัญเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาคนเห็นต่างยังไงที่สำคัญ ลูกเจ้าฟ้าลูกเจ้าแผ่นดินนะครับ คอยดูให้ดีนะครับ พระองค์หญิงที่ไปโดดร่มอยู่นะครับ พระองค์พานะครับไปฝึกเป็นนายทหารท่านอยู่ในแวดวงตุลาการมาเนิ่นนานพอสมควรนะครับ คอยดูให้ดีนะครับท่านจะเห็นพระเมตตาที่เปี่ยมล้นคนติดคุกติดตารางอยู่นักเรียนนักศึกษาน้องๆนุ่งๆหนูๆเบื้องต้นก็เห็นแล้วว่าในหลวง รับผู้บาดเจ็บไว้ใน เขาเรียกว่าในพระราชานุเคราะห์หรืออะไรผมพูดไม่ถูกนะครับแต่ว่ารับไว้ เป็นเขาเรียกอะไรผู้ป่วยผู้บาดเจ็บ ในนี่แหละครับ ท่านจะเป็นคนออกค่าอยู่ค่ายาให้ทั้งหมดนะครับเรื่องติดทุกข์ติดคดีเนี่ย คอยดูสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์หญิงพระองค์นี้ดีนะครับองค์พาเนี่ยท่าน มีแนวพระดำริ คอยดูนะครับ พี่น้องจะได้เห็นว่าไอ้คนที่ แอบอ้างหากินกับ112เนี่ยมันจะสะอึกสะอื้นสะเตือนใจยังไงคนขับเรือบินเป็น คนกล้าหาญชาญชัยโดดล่มดิ่งพระสุธาสูงสูงเนี่ย ใจหาญ ยืนหนึ่งละครับ คอยดูนะครับคนอัจฉริยะอย่างนี้เขามีวิธีแก้ การทำไม่จำเป็นต้องโฆษณาแต่ผมรีบเอามาก่อนใครจะบอกไอ้หมูสอพลอเลียก็ ถูกต้องครับผมเป็นอย่างนี้ของผมเองผมไม่มีอะไรผมชัดเจน แน่นอน ถูกต้อง ใช่ ด่ากันมาเลยไม่ว่าครับ ไอ้พวกกองเชียร์อยู่หน้าม่าน เป็นไงล่ะเกาะขอบเวทีอยู่เป็นไงเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว เวลานี้ของจริงติดคุก ของจริงติดคุกนอนในคุกอยู่ทั้งนั้นน่ะน้องๆหนูๆนั่น ไม่เห็นใครมันออกไปเยี่ยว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 เลย ระวังให้ดีนี่คิดถึงน้องตี้พะเยานะตี้พะเยาเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนั้นกล้าหาญชาญชัย เดี๋ยวเขาก็รวบตัวอีกอ่ะ ก็ผมก็ยังไม่เห็นใครมันออกมาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวมาช่วยมาช่วย ถุย สะทุนจริงๆพวกคุณเนี่ย ยุแยงโหไอ้ยิ่งไอ้ อย่าพูดเลยไอ้พวกนักการเมืองบางคนบางตัวเนี่ยก็รู้ก็เห็นกันอยู่รู้เช่นเห็นชาติทั้งนั้นแหละ ใครจะด่าผมก็ด่ามาดิ เด็กติดคุกว่าไง เด็กติดคุกว่าไงเด็กติดคุกว่ายังไงเสียอิสรภาพจะมาสอบมาเรียนหนังสือก็มาไม่ได้เอายังไง สาแก่ใจกันแล้วหรือ สบายใจกันดีนะ โดยเฉพาะไอ้พวกที่เยี่ยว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 ไอ้หมูไอ้ตูมเฮงซวยหวยแตก ไม่ออกมาช่วยเด็ก เป็นยังไง กูเห็นพวกมึง หลบหน้าหลบตากันโอ้โห ทีอย่างเงี้ยเงียบไอ้บ้าอีบ้า อย่าทำตัวสมเพชนะเลย เรื่องอย่างนี้เนี่ยพี่น้องที่เคารพครับก็ต้องพูดต้องกล่าวต้องแจงกันนะครับ หลายคนที่สนุกต่อเห็น หลงไหลในภาพ มวลชนหลงไหลในกระแสอะไรต่างๆเหล่านี้ลืมผิดลืมถูกไปเนี่ย ก็ต้องบอกกันบ้างแหละครับ ผมไม่รู้แล้วครับผมยืนหยัดของผมอย่างนี้แหละครับแน่นอนชัดเจนถูกต้องที่สุดยังไงก็ได้ใครด่าก็ด่ากันมาเลยครับไม่เป็นไรครับ ผมพร้อมจะแต่ระวังให้ดีนะครับ ผมเนี่ยคนหนึ่งไม่ยอมอะไรใครง่ายๆและไม่ยอมคดีเด็ดขาด สงสารเด็กมันสงสารเด็กมัน สงสารเด็กจริงๆ เชื่อกันหน่อยสิ พวกคุณพวกท่านทั้งหลายที่นั่งดูกันอยู่เนี่ย อายุอานามก็ไม่น้อยกันแล้วทั้งนั้น จะยุยงส่งเสริมอะไรไปในทางที่ไม่ดีไม่ชอบ ก็ให้ระแวดระวังอย่าเอาแต่ความฮึกเหิม จะแก่ตายกันแล้วทั้งนั้นนะครับ ต้องมีคัมภีรภาพบ้างดีครับขอบคุณจริงๆพี่น้องที่เคารพครับที่ช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมของพีทีวี เงินเดือนเงินดาวก็ได้มาจากหลายฝากหลายฝ่ายในสินค้า ของพีทีวี ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดีกับทุกพืชใช้ได้ดีจริงๆยืนหยัดมาได้ 4-5 ปีแล้วนะครับไม่มีการหลอกไม่มีการลวงไม่มีการต้มตุ๋น แล้วก็ยืนหยัดสู้กับนายทุนใหญ่อย่างซีพีอย่างเจียไถอย่างใครต่อใครแล้วที่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ สู้ได้หมดครับ อยากให้พี่น้องนำไปใช้เลือกสวนไร่นาอะไรทั้งขายพืชผลผลหมากรากไม้กล้วยอ้อยลำไยมะม่วงมะปรางมะนาว เยอะแยะไปหมดใช้ได้กันทั้งนั้นดอกไม้พืชผล ร่มเงาที่ท่านจะ เอาไปใช้ได้หมดครับ และก็ที่น่ายินดีเวลานี้ที่พี่น้องว่างๆกระดิกเนี้ยกระดิกตัวมั่งนะครับ ต้องลองพบปะญาติพี่น้องคนข้างบ้านเฮ้ยเอาปุ๋ยคุณหมูเขาไปใช้พี่หมูเขาไปใช้ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนดีเอาไปฉีดพ่นดู ตามไร่ตามนาตามพืชผักสวนครัวดอกมงหน่อไม้ได้ผลผลิตสูง เผือกมันอ้อยเอ้ยได้ดีหมด แล้วท่านไม่ต้องสมัครสมาชิกมาเลย ท่านไม่ต้องซื้อสินค้าไปสต็อกไว้เลย ขายได้ มีกำไรเอาไปเลยพี่น้องที่เคารพครับ ยินดีครับยินดีจริงๆพี่น้องจะว่ากล่าวอะไรผมไม่ว่าครับ แต่ระวังให้ดีอย่ามีทัศนคติอันตรายนะครับ